คงคาลสานะคงคาลัมเพชฌคาลัม เลขาคาลัมนะจนะนโมทายะ เมตตาเจโต อุเทนเจยันจกุมมาเอกราชา หริสวรโนปตวีปาโส ตังนมัสสามิริสวรนังปตวี ปาสันเตนะโมเตปาลยันโต นัมมตุพุทธานังนัมมตุโพธิยา นะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังเอสนา อสิตยาสัมมาสัมพุทธเจ้าอโนมาสัมมาสัมพุทธเจ้า ตันหังกรตีปังกรกุกุสันโธโกนาคมโน กัสสโปอังคียสมณโคดม ศรีอริยเมตไตร พระสยามเทวาธิราช องค์การบิทุนาถพุทธังมหาศักดิ์สิทธิ์ธัมมังมหาศักดิ์สิทธิ์สังฆังมหาศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์เปิดคุณศีล5คุณศีล8คุณศีล10คุณศีล227คุณพระโสดาคุณพระนาคามีคุณพระสาขา สาธุ
อันนี้ให้ป๋ามอบให้พี่เขาเป็นเนื้อมวลสารนะครับ
มวลสารเหรอล้างอาถรรพ์เลยสาธุ
หลวงพ่อมอบช่วยมอบครับ
อ้าว